DDPAIZ60Pro นะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเป็นสีทองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้าเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูตัวหน้าจอกัน ว่าหน้าจอถ้าเรายังไม่อัปเดต หน้าจอมันจะเอียงข้าง หน้าจอมันจะเห็นได้ ฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการอัปเดตกัน แล้วดูมุมมองของหน้าจอใหม่ นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ในมือถือของเราเนี่ย เวลาที่เรา รีโมทเข้าไปดูเนี่ย เราจะเห็นเต็มถึงด้านขวาเลยนะครับ แม้ว่าเราจะติดกล้องอยู่ฝั่งซ้ายก็ตาม ทีนี้ วิธีการปรับตัวกล้องให้เป็นเหมือนกับการแสดงผลบนมือถือนะครับ ต้องอัพเฟิร์มแวร์มัน นะครับ ก็ออกไปก่อน แล้วก็กดค้นหาเวอร์ชันเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็สั่งอัปเกรดเลย
เครื่องบันทึกกำลังอัปเกรดเฟิร์มแวร์กรุณาอย่า
ทีนี้ ตัวกล้องก็จะทำการอัปเกรดเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะแก้ไขปัญหาหน้าจอที่มันเอียงอยู่ข้างหนึ่ง ให้แสดงผลดีขึ้น จะมาดูกันว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าจอกล้องจริง ๆ แล้ว แสดงผลเปลี่ยนไปไหม นะครับ วันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกล้องกันวันนี้ดูที่ตัวกล้องนะครับ เห็นไหมครับ ว่าด้านนี้เห็นแล้วนะครับ เห็นสมบูรณ์แบบแล้ว อัปเกรดหนึ่งครั้งก็ใช้งานได้นะครับ ติดกล้องอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย เห็นฝั่งขวาครบทั้งหมดนะครับเห็นมุมนู้นนะ มาที่ตัวกล้องก็เห็นเช่นเดียวกัน